เออ อ่ะคลิปนี้นะคะพุ่มพวงก็จะมา มาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพุ่มพวงนะคะพุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านค่ะ อ่ะมาค่ะ ก็ อ่า พุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านนะคะพุ่มพวงก็จะมา เอ่อ บอกว่าพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มของพุ่มพวงนะคะ ที่ให้เห็นเมื่อกี้คือพ่อพันธุ์หลักนะพ่อพันธุ์หลักของพุ่มพวงนะคะทำไมดุจังเลย ตกใจเหรอ เออ อันนี้คือพ่อพันธุ์หลักของพุ่มพวงนะคะพุ่มพวงจะให้ดูนะคะว่าเขาตัวใหญ่ขนาดไหน ของ อ่าในฟาร์มของพุ่มพวงเนี่ยพุ่มพวงต้องยอมรับก่อนนะคะ ว่าพุ่มพวงไม่ได้เลือกอ่าสายพันธุ์ว่าจำเป็นจะต้องเป็นสายพันธุ์อ่าของฟาร์มนั้นฟาร์มนี้นะของพุ่มพวงคือ เอ่อรับซื้อมาจากอ่าเกษตรกรที่อยู่แถวๆเนี้ย นะคะ แล้วพุ่มพวงเอามาขยายพันธุ์เองนะ พุ่มพวงลงพ่อแม่พันธุ์ชุดแรกนะเอามาจากบุรีรัมย์นะซึ่งมีสายพันธุ์อ่าลำพูน สายพันธุ์อ่าน้ำยืน สายพันธุ์อ่า เอ็ม บี เค นะพุ่มพวงขออนุญาตเอ่ยชื่อฟาร์มที่เขารับมานะพุ่มพวงขออนุญาตนะคะพุ่มพวงไม่ได้พาดพิงไม่ได้เอ่ยถึงในทางที่ไม่ดีนะคะเอาพุ่มพวงยกตัวอย่างในทางที่ดีนะคะ เราก็สามารถพูดได้เนาะอ่ะนะพุ่มพวงก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์ที่พุ่มพวงเอานะคะ เอานะคะเขาไว้อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะ เธอขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะ อันนี้คือพ่อพันธุ์หลักของพุ่มพวงนะคะ อ่ะ พ่อพันธุ์หลักของพุ่มพวงนะ <laughs> ทำไมฟางเธอเยอะจัง อ่ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์หลักของพุ่มพวงนะคะ พ่อพันธุ์ อ่าหลักๆของพุ่มพวงเลยนะคะ อยู่กับพุ่มพวงมาหลายเดือนแล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ อ่ะ นะ อย่าโดดนะ ไม่ให้โดด อ่ะ ให้โชว์ตัว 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 อยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆนี่ อ่ะ นี่ อันนี้นะคะ คือพ่อพันธุ์ของพุ่มพวงนะคะ เขาอยู่กับพุ่มพวงหลายเดือนแล้วนะคะ เขานะ เขา เขาผสมพันธุ์ดีมากนะ ตัวนี้นะคะ เขาคุมตัวเมียดีมากนะ คือยังไง คือเอาตัวเมียลงปุ๊บ ภายในหนึ่งเดือนเห็นผลค่ะ ภายในหนึ่งเดือนคลอดลูก ภายในหนึ่งเดือนคลอดลูกเลยพุ่มพวงก็เลย อ่า เอาเขาไว้อยู่นะคะ อ่ะ มาดูตัวเมียนะคะ ตัวเมีย อ่ะ ไปดูตัวเมียตัวนี้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โชว์ตัว โชว์ตัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โชว์ตัวเฉยๆ เรามากวนเขาตอนช่วงที่เขานอนนะคะ เขาก็จะ เขาก็จะรำคาญนิดนึง เขาก็จะหงุดหงิดนิดนึง แต่เราไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ขอดูโชว์ตัว โชว์ตัว โชว์ตัว อืม นี่ อันนี้คือตั้งท้องแล้วนะ อันนี้คือตั้งท้องแล้วนะคะ ตั้งท้องแล้วนะ นี่ อันนี้คือตัวเมียที่ตั้งท้องแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือแม่พันธุ์ อันนี้คือแม่พันธุ์หลักนะ อืม นี่นะ แม่พันธุ์หลักๆของห่วงเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หกขีดค่ะ ตัวนี้อยู่ที่หกขีดค่ะ ในฟาร์มของพุ่มพวงนะคะ ในฟาร์มของพุ่มพวงพุ่มพวงเน้นก่อนนะ ย้ำก่อนนะคะว่าอ่ะเอาเขาลงดีกว่าค่ะ เขาไม่เขาไม่คุ้นหรอกนะ ในฟาร์มของพุ่มพวงนะคะ เขาจะคลอดลูกอยู่ที่ประมาณห้าตัว เจ็ดตัว ส่วนมากจะมีเจ็ดตัวนะ แม่พันธุ์เขาจะไม่ตัวใหญ่ แต่ถามว่าลูกเขาตัวใหญ่ไหม มาดูมาดูตรงนี้ค่ะ มาดูบ่อนี้ มาดูบ่อนี้ นะ อันนี้คือ อ่า ลูกหนูที่ไหนล่ะ ที่แยกออกจากแม่เขามานะคะ ยัง อ่า ยังไม่ครบเดือนเลยนะคะ แยกออกจากแม่เขามานะ อืม นี่นะ นี่นะคะ อ่ะ เพิ่งแยกออกจากแม่เขามาเลยนะคะ นี่นะ ตัวขนาดนี้นะ เพิ่งแยกออกจากแม่เขามาเลยนะ อืม อันนี้คือหนูยังไม่ครบเดือนนะคะ เออ เนี่ยนะ เอามาเลี้ยงเองเนี่ย เอามาให้อาหารเขาเนี่ยนะคะ ยังไม่ครบเดือนนะคะ อืม นี่นะ เออ โชว์ตัวหน่อยสิลูก แอบจังเลย แอบกล้องจังเลยนะ นะ อ่ะ อันนี้นะคะ เราจะคัดไว้เพื่อขยายพันธุ์พันธุ์เพิ่มนะคะ อืม นะ อ่า อะไรต่อล่ะบัดทีนี้นะคะ มาดูนะคะ มาดูไอ้คุณแม่ลูกดกนะคะ มา มาดูอันนี้นะคะ มาดูแม่แม่ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้พุ่มพวงชอบมากนะคะ พุ่มพวงชอบมากเลยตัวนี้นะ มาดูตรงนี้ค่ะ มาดูนี้นี่ อันเนี้ยคือพุ่มพวงชอบมากนะ เขา อ่า เขาตัวเล็กนะ เขาตัวเล็กนะเนี่ย แต่ว่าดูดูการเขาเขาผสมพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ เอาเอาเขาเข้าหาตัวผู้เนี่ยอาทิตย์เดียวนะ รู้เรื่องค่ะ ท้องไข่อองป่องเลยพี่น้องเลยเห็นไหมจากหนูสาวนะคะ หนูสาวเลยนะคะ ที่ไม่เคยผสมพันธุ์มาก่อนนะคะ เอาเข้าเอาเข้าหาตัวผู้นะคะ อย่างเมื่อกี้นะคะ เออนะตัวนี้กี่ขีดนะคะ ไปดูที่ตาชั่งค่ะ เออ เอาเข้าหาตัวผู้นะ ไม่ถึงอาทิตย์เดียวค่ะ รู้เรื่องท้องไข่อ่องป่องเลยพี่น้อง ขึ้นไปบนตาชั่งลูก ขึ้นไปบนตาชั่ง นี่นะ แจ๋วลูกแจ๋วนะคะ ตัวนี้หกขีดเหมือนกันค่ะ สวยมากลูก นี่สวยมากนะคะ อ่ะ ไปลงมา นี่ ที่พุ่มพวงเก็บเขาไว้นะคะ เพราะว่าเขาเชื่อง นี่ เขาเชื่อง เขาไม่โวยวาย เขาไม่โวยวาย นี่เห็นไหมคะ เขาไม่โวยวาย นี่เห็นไหม เอาขึ้นมาโชว์ตัวเขาก็เฉยไต่เล่นไปอะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าทำไมขนเขาไม่เป็นสีดำ พุ่มพวงบอกนะคะ บอกเลยนะว่าพุ่มพวงใช้อาหารอิงตามธรรมชาติเป็นข้าวเปลือก ตอนที่เขาคลอดออกมาแรกๆนะคะ ขนเขาเป็นสีดำนะ สีดำดำเมี่ยมเลยนะ อืม สีดำดำเมี่ยมเลย แต่พอมาออกจากแม่เขามาแล้วนะคะ เราให้อาหารเม็ดหนึ่ง อ่า หญ้าหวาน แล้วก็ อ่า ข้าวเปลือก อ่า อะไรบ้างอะ ต้นกล้วย อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันเขาก็เลยเปลี่ยนสีขนไปตามอาหารที่เราให้เขากินนะ อ่ะ อันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ลงทุนเลี้ยงหนูพุกให้ศึกษารายละเอียดโดย อ่า ให้ให้เข้าใจกับตัวเองก่อนว่า ความเสี่ยง อ่ะ เรามาพูดถึงความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงมันมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คุณลงทุนเลี้ยง คุณไม่มีที่ขายนะ คุณต้องทำการตลาดเอง หนึ่ง ทำการตลาดเองคือยังไง คือคุณต้องแปรรูปขายเองให้ได้นะ ของพุ่มพวงเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแม่ทีม เพราะว่าพุ่มพวงรู้ว่าการตลาดของพุ่มพวงจะต้องขายยังไง พุ่มพวงใช้วิธีการขายบนโลกออนไลน์ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะ ขายนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือ สามารถขายได้ ตอนนี้หนูไม่พอขายนะ ต้องขยายฟาร์มเพิ่ม แล้วก็รับทีมงานที่จะ เลี้ยงหนู คนที่เลี้ยงแล้ว ไม่กล้าแปรรูปหนึ่ง นะคะ สองเลี้ยงแล้วไม่กล้าออกหน้ากล้อง เออ ไม่กล้ามาพูดโทรศัพท์ ไม่กล้ามายืนคุยกับโทรศัพท์คนเดียวแบบนี้นะ อ่ะ พุ่มพวงก็จะเป็นตัวแทนออกมาพูดหน้ากล้องหน้าโทรศัพท์ให้ คุณมีหน้าที่เลี้ยงนะคะ เลี้ยงไปเลยนะ พุ่มพวงก็จะรับซื้อมาแปรรูปให้ พุ่มพวงเลี้ยง ถอนขน นะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่บอกวิธีการที่คุณทำให้เขาเสียชีวิตบ้างล่ะ มันถ่ายไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ มันเจ็บปวดรวดร้าวเกินไปเนาะ เออ มันถ่ายไม่ได้นะคะ บอกวิธีคร่าวๆก็พอนะ หนึ่ง คุณใช้ เนี่ย ตั้งแต่พูดพุ่มพวงยังไม่กล้าพูดเลยนะ คือมันสะเทือนใจ <laughs> เอาตรงๆนะ คุณใช้วิธี จับเขาขึ้นมาดึงจับหางนะคะ จับหางล็อกล็อกหัวนะคะ ล็อกหัวแล้วก็ดึง เออ นะคะ แล้วก็ค่อยๆให้เขาหมดสติสลบไป นะ อันที่สองที่พุ่มพวงแบบมันไม่สะเทือนใจเยอะเกินก็คือจับเขาใส่กรงนะคะ แล้วก็ เอาไปโยนลงน้ำ น็อกน้ำนั่นเองนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้วิธีไหน การทำให้เขาเสียชีวิตนั่นก็คือการฆ่าเขา เราจะไม่ขยายความนะคะ ให้คุณเข้าใจกันเอาเองเนาะ อ่ะ นะ ก็ถึงวิธีการ อ่า ทำให้เขาเสียชีวิตเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นการถอนขน ถอนขนหนู พุ่มพวงใช้ขี้ผึ้ง นะคะ อ่า ขี้ผึ้งของพุ่มพวงนะ พุ่มพวงก็จะใช้ตอนแรกๆที่พุ่มพวงถอนขนเองยังไม่เป็น นะ ถอนขนเองยังไม่เป็นก็คือ อ่า ตอนนั้นลองถอนขนเอง ห้ากิโลนะ ปรากฏว่า สองทุ่มกับบ่แล้วจ้ะ เออ ก็เลยลงทุนซื้อขี้ผึ้งมานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพุ่มพวงไปเอาขี้ผึ้งมาให้ดูนะคะ อืม อ่า อันนี้นะคะ อันนี้คือขี้ผึ้งนะคะ ที่พุ่มพวงเอามาใช้ถอนขนหนูนะ กิโลกรัมละ เก้าสิบห้าบาทนะคะ ซึ่งมันต้นทุนมันแพงมากนะคะ ช่วงแรกๆที่พุ่มพวงทำนะ เอ่อ ได้กำไร ห้าบาท สิบบาท พุ่มพวงก็ทำ เพราะว่าหนึ่ง คนยังไม่รู้จักเรานะคะ อ่า การตลาดเรายังเดินไม่ดีนะคะ พอนะคะ อ่า ประสบการณ์การเรียนรู้ของตัวเองก็ยังไม่เยอะนะคะ ก็เรียนลงทุนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ ใช้ขี้ผึ้งถอนขนแล้วนะคะ พอมารู้แล้วว่ากำไรแล้วนิดเดียวนะคะ พุ่มพวงก็เลยนะคะ เอาใหม่ ศึกษาใหม่ว่าเขาใช้น้ำร้อนลวก เขาทำยังไง เขาถอนขนยังไง เออ นะ ต่อมานะคะ พุ่มพวงก็ลอง อ่า เอาหนูไปนอกน้ำห้าตัวก่อน แล้วก็มาจุ่มน้ำร้อนนะ แล้วก็มา อ่า อ่า ถอนขนเนี่ยนะคะ อืม นะ ปรากฏว่าทำได้นะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ จากห้าตัวเป็นสิบตัว จากสิบตัวเป็นยี่สิบตัวนะคะ ค่อยๆนอกน้ำมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ คือ ทำได้ ไม่ต้องใช้ขี้ผึ้งแล้ว ขี้ผึ้งตรงนี้ก็คือเหลือนะคะ เหลือไว้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆรู้นะคะ อ่ะ นะ วิธีการถอนขนเสร็จแล้วนะ พุ่มพวงบอกโดยละเอียดเลยนะ คือขั้นตอนพุ่มพวงทำเองทุกอย่าง ทำเองทุกอย่างก็คือถอนขนเสร็จแล้วเนาะ วิธีการผ่าท้อง เอาไส้ เอาขี้นะคะ เออ ทำความสะอาดข้างใน เอาต่อมเหม็นเขาออกเนี่ยนะคะ พุ่มพวงก็ทำเองนะ แล้วก็นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ผึ่งลมไว้นิดนึงนะคะ ให้เขาอ่าแห้งๆสักนิดนึง แล้วก็เอาไปแพ็คซีลสุญญากาศนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เราจะทำหนูอบโอ่ง เราก็ไปหมักซอส ซึ่ง อ่า สูตรการทำหนูอบโอ่ง พุ่มพวงก็เป็นสูตรของพุ่มพวงเอง แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกป่นน้ำมะนาวเนี่ย พุ่มพวงก็ทำเองนะ เออ อบโอ่งก็อบ อบโอ่งก็อบเองนะคะ แล้วก็ ก่อเตาถ่านก่อไฟเนี่ย ดังไฟเนี่ยนะ ก็ทำเองนะ อันนี้คือไม่ได้มาอวดนะว่า เอ้ย ทำเองเก่ง ไม่ได้ต้องการคำชม คือบอกว่า เราลงมือทำอะไร เราใส่ใจเรียนรู้ ลงมือทำ มันคือประสบการณ์ของเราเอง นะ ถ้าเราเรียนรู้เราศึกษา เราดูคู่มือ มันก็คือความรู้ ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำ นั่นคือประสบการณ์ตรงจากตัวเราเอง เราสามารถพูดให้คนเห็นภาพตามเราได้เลย เพราะว่าเราเห็นมาเราลงมือทำมาเอง มันคือวิธีการ มันคือประสบการณ์ นะ คู่มือหนังสือเรามีให้คุณได้ แต่ประสบการณ์การลงมือทำสำคัญกว่าค่ะ อืม นะ พูดไปก็ยาวยาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ในการ เอ่อ เขาจะเรียกว่าอะไร ประสบการณ์การเลี้ยง ประสบการณ์ตรงนะคะ มัน มันจะไม่ มันจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าเราทำเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำนะ ถ้าเราทำเพียงเพราะว่า เอ่อ เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ อืม นะ ของพุ่มพวงเนี่ยนะ คือไม่ได้มาอวดมาอ้างนะเพื่อนๆนะ คือทำไมต้องยกตัวอย่างตัวเอง ก็เพราะว่าถ้าไปยกตัวอย่างคนอื่น ก็แค่เขาเล่ามา ก็ค่อย ก็แค่เห็นมา มันไม่ใช่ประสบการณ์ตรง ถ้าตัวเองลงมือทำเอง เรียนรู้จากตัวเอง มันพูดได้เต็มปาก คือข้อเท็จจริงที่ลงมือทำเองมาแล้ว นะ อ่ะ ที่บอกได้ทุกขั้นตอน เพราะว่าทำเองทุกขั้นตอนนะ อ่า แล้วก็ อ่า อะไรนะ ต่อไป คือ อ่า อบโอ่งเสร็จแล้วเนาะ แพ็คซีลสุญญากาศ รอให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มา อ่า แพ็คซีลสุญญากาศนะคะ แช่ช่องฟิตไว้หนึ่งคืน พุ่มพวงไปส่งของเองด้วยนะ แพ็คของเอง ส่งของเองนะ เขียนบิลเอง เออ ตามพัสดุเองอีกต่างหากนะคะ ปัญหาอะไรคือสายตรงมาหาพุ่มพวงหมดเลยนะ เออ อ่ะ คลิปนี้ยาวมากเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะดูแล้วมี อ่า อ่า คำถามอะไรขึ้นมาในใจอีกไหมนะคะ แต่ก็ถ้ามีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย พุ่มพวงก็จะได้นะคะ ทำเป็นคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้นะคะ คือพุ่มพวงจะให้พูดในคลิปคลิปเดียวมันก็พูดไม่หมดเนาะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ก็จะให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้คือฟาร์มของพุ่มพวงเลยนะคะ เออ นะ อ่า อ่า ฟาร์มของพุ่มพวงเองเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ข้างหลังตรงนี้ที่ว่างๆตรงนี้นะคะ พุ่มพวงจะ เอ่อ ขยายเพิ่มนะคะ ขยายฟาร์มเพิ่มนะคะ อ่า เอาบ่อมาลงแล้วก็จะเอาหนูที่เตรียมไว้นี่แหละนะคะ ไปลงนะ เอ่อ มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวนึกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนึกแป๊บหนึ่ง มีอะไรอีกนะที่จะพูดที่จะบอกนะ อ่ะ ก็นึกไม่ออกแล้วเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อ่ะ นึกออกนะคะ ว่าจะให้พุ่มพวงทำคลิปอะไรต่อก็ค่อยมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พุ่มพวงจะทำคลิปต่อให้นะคะ ก็ อ่ะ ช่วงนี้ที่มีเวลาทำคลิปนะคะ ก็คือหนูไม่มีขายนะ หนูโตไม่ทันค่ะ หนูโตไม่ทันนะคะ เออ หนูโตไม่ทันค่ะ <laughs> นะ อ้าว คลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่ เอ่อ ให้กำลังใจพุ่มพวงนะคะ ขอบคุณที่ดูนะคะ ที่ดูคลิปของพุ่มพวงแล้วก็มีคำถามขึ้นมานะคะ ก็ เอ่อ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครที่มองเห็นว่า เอ่อ การทำธุรกิจหนูพุกเนี่ยนะคะ มัน มัน มันสามารถต่อยอดได้นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจขายฝัน ถ้า ถ้าเป็นแบบว่าขายฝัน อ่า นั่นก็หมายความว่าฝันที่คุณขาย ที่คุณว่ามันเป็นการขายฝันนั้นคือฝันของพุ่มพวงนะ ฝันที่พุ่มพวงจะทำให้มันเป็นจริงนะ อยากจะทำให้มันเป็น อ่า ธุรกิจที่ อ่า ชาวบ้านทั่วไปสามารถมีรายได้ได้จริงๆนะคะ อันนี้นะคะก็อยากจะ อ่า ฝากไปถึงเพื่อนๆนะคะ ที่มองเห็นว่าหนูพุกเนี่ยมันสามารถนะคะเติบโตได้ มันสามารถขยายการ การขายไปได้ทั่วประเทศนะคะ ก็อยากจะให้ ศึกษาวิธีการเลี้ยงคร่าวๆก่อน แล้วก็ ที่สำคัญลงทุนเลี้ยงเลยค่ะ ตลาดเรามีแน่นอน นะ ตลาดเรามีแน่นอนนะ เอ่อ แล้วก็ ใส่ใจ ที่จะใช้ใจที่จะทำนะคะ ใช้ใจที่จะทำจริงๆ การทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่มีใจยังไงก็ไปไม่รอด นะ ทุกอย่างมันมีอุปสรรค ทุกอย่างมันมีปัญหา นะคะ การเลี้ยงหนูพุกก็เหมือนกัน การทำขายหนู การทำหนูพุกอบโอ่งขายก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคุณเจออุปสรรคแล้วคุณถอยไหมนะคะ อ่ะ ถ้าพูดไปยาวๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับพุ่มพวงนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ ขอบคุณค่ะ แค่นี้ <laughs> ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย